ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังบ้านนายปรุงอายุ หกสิบเก้า ปีนะครับ ชาวตำบลประดู่ยืน อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับ มีอาชีพทำนาข้าวมากว่า สี่สิบ ปี นายปรุงมีนาข้าวทั้งหมด เก้า ไร่ล่าสุด พายุโนอึลที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับทำให้ชาวบ้านละแวกนั้นต่างรับมือกันไม่ทัน ได้รับความเสียหายกว่าหลายหลังคาเรือนเลยนะครับ แต่ที่หนักสุดก็คงเป็นบ้านของตนเอง ซึ่งระดับน้ำท่วมที่นาข้าวกว่า หนึ่ง เมตร จึงได้รับความเสียหายบ้านของตนนั้นปลูกนาข้าวทั้งหมด เก้า ไร่ครับ ซึ่งบริเวณที่นาไร่ของตนเองนั้นเป็นช่วงรอยติดต่อกับฝายหนองปลาไหลนะครับ ตำบลประดู่ยืน อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ช่วงที่เกิดพายุฝนตกหนักก็ส่งผลกระทบถึงบ้านของตนเอง จนทำให้น้ำนั้นระบายออกไม่ทันนะครับ จึงทำให้น้ำนั้นล้นเอ่อเข้าท่วมนาข้าวของตนเอง จึงต้องประสานไปยังผู้ใหญ่บ้าน และพร้อมกับอบต.ให้มาดูที่เกิดเหตุนะครับ พร้อมเปิดประตูระบายน้ำออกอย่างเร่งด่วนถ้าน้ำระบายออกไม่ทันก็จะส่งผลกระทบกับนาข้าว จะทำให้ต้นข้าวที่ปลูกไว้นั้นเน่าเสียเสียหายอย่างยิ่งเลยนะครับ หลังจากนั้นนายสมนึกครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลประดู่ยืน นายอนุชาแผดศรี รองปลัดอบต.ประดู่ยืนนะครับ รักษาการแทนแทนปลัดอบต.พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เป็นการเร่งด่วน เพื่อรับฟังปัญหาของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากพายุโนอึลในครั้งนี้ และหาทางแก้ไขให้กับชาวบ้านต่อไปครับ
สนับสนุนโดยสารแดง บีเฮิร์บ